ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อะคำหนึ่งสำคัญอะคือเข้าไปแล้วสมบูรณ์ในเรื่องของผู้เล่นไม่เจ็บไม่ติดโทษแบนแล้วลงไปวัดแท็กติกในรอบ
อืม
16 ทีมได้ทั้งหมดเลยตรงนี้มันสำคัญมาก
อ่า ชอบคำนี้วัดแท็กติก
ใช่
ไม่ต้องมาวัดมาลุ้นว่าโอ้โหกูติดสองเหลืองนี่ว่า
เอ้ยโอ้ไม่มีตัวนี้นี่หว่ากูเข้ารอบ
โดนแบน
อ้าวไอ้นั่นไปโดนเหลืองนัดสุดท้ายถ้าอย่างนั้นอะไรอย่างงี้เนาะ
มาไม่มีอุ้ม ใช่ ใช่คนที่สุ่มเสี่ยงกับใบเหลือง2ใบนัดเนี้ย กับซาอุเองอะเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงอย่างมิเกลสันเนี่ยพี่ว่า
ครับ
ยังไงก็ต้องไม่ใช้ถ้าเรามองถึงฟุตบอลโลกอะนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับแบบจำลองเลย
เออจริง
ถ้าเราผ่านไป8ทีมได้โควต้าในฟุตบอลโลก8ทีมข้างหน้าเนี่ย
อ่าถูก
มันก็ยังอยู่ในมือเราได้
มันก็จะ ยังพอจะมองเห็นได้บ้างที่ดูเรื่องของการปรับตัวผู้เล่นนิดนึงก็แล้วกัน
อืม
อืม
โกอุ้มเล่นไม่ได้
ครับ
เพราะติด2เหลือง
ครับ
ครับ
ก็ มองในแง่ดี ก็ดีจะได้ล้างใบเหลืองไป
อืมใช่
ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มซึ่ง สันนิษฐานว่าเราจะเข้ารอบไปแล้วกัน
อืมอืม
อุ้มก็จะไปพร้อมแบบตัวเปล่าในรอบ16ทีมสุดท้าย
ครับ
อ่า
กับข้อเสียอีกจุดหนึ่งถ้ามันมีดีมีเสียไง
ใส
อืม
เสียคือเราก็จะไม่มีอุ้มในนัดสุดท้ายซึ่งก็อาจจะสำคัญเหมือนกันนะ
ใช่
แล้วการจะโยกลูกโซ่มาเล่นลูกโซ่เองก็ติดเหลืองอยู่1เหลือง
อืม
อ่า
เกิดมาเล่นตรงนี้เกิดโดนเหลืองไปอีก
อืม
ติดแบนเกมหน้าอีกนะ
น้องเอาแบนนะ
ใช่รอบ 16ทีมเล่นไม่
อ่า
เพราะ
ได้เลย
ใช่
ฉะนั้นตรงเนี้ยแบ็กซ้ายเนี่ยหนึ่งละที่ต้องเปลี่ยน
อืม
ครับ
พี่จุนมองว่ามีตรงไหนอีกไหมที่เราเจอซาอุแล้วอาจารย์อิชิอาจจะตัดใจเปลี่ยน
ก็มองไปตรงที่บอกว่าพอเราเห็นอะว่าคนที่สุ่มเสี่ยงกับใบเหลือง2ใบนัดเนี้ย กับซาอุเองอะเราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงอย่างมิเกลสันเนี่ยพี่ว่า
ครับ
ยังไงก็ต้องไม่ใช้
คือพี่จุนเท่ากับว่าเราซื้อเกมนี้ไปเลยเพราะเราก็มั่นใจว่าเราก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบไปถึงรอบ 16
อย่างน้อย 80% อะโอกาสเข้าเนอะ
โดย
ใช่ใช่เห็นด้วย
โดยที่ ถ้าเราจะแบบเฮ้ยคนอื่น เกมหน้าไม่เล่นเราก็ตัดเกมนี้ไปก่อนเลย
ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อะคำหนึ่งสำคัญอะคือเข้าไปแล้วสมบูรณ์ในเรื่องของผู้เล่นไม่เจ็บไม่ติดโทษแบนแล้วลงไปวัดแท็กติกในรอบ
อืม
16 ทีมได้ทั้งหมดเลยตรงนี้มันสำคัญมาก
อ่า ชอบคำนี้วัดแท็กติก
ใช่
ไม่ต้องมาวัดมาลุ้นว่าโอ้โหกูติดสองเหลืองนี่ว่า
เอ้ยโอ้ไม่มีตัวนี้นี่หว่ากูเข้ารอบ
โดนแบน
อ้าวไอ้นั่นไปโดนเหลืองนัดสุดท้ายถ้าอย่างนั้นอะไรอย่างงี้เนาะ
มาไม่มีอุ้ม ใช่ ใช่เราจะสมบูรณ์กว่าถึงแม้เราจะเข้าอันดับ3ที่ดีที่สุดอะ
อ่า
เราไปเจออันดับ1แต่อันดับ1อาจจะแกว่งกว่าเราในเรื่องของการจัดตัวแท็กติกแต่เราไปด้วยอันดับ3ที่พร้อมที่สุดอะ
อ่า ครับ
พี่ว่ามันยังไม่ต้องไปมองแล้วพอเข้าไปทุกอย่างมันเท่ากันหมด
ใช่
ทุกอย่างมันเท่ามัน
แล้วคือถ้าจะเข้าไป16ทีมสุดท้ายเอเชียคุณเลือกไม่ได้หรอก
ไม่โอ้มันไม่มีหมูให้อยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไม่มีแล้วมัน 16ทีมสุดท้ายของทวีปเราอ่ะ
ไม่มีหมูให้อยู่แล้ว ใช่ ใช่
มันเจอใครมันก็หนัก
<laughs> ก็ใช่อะ
เออ
แล้ว คำหนึ่งนะพี่พูดตลอดเวลาว่าเฮ้ยถ้าเรามองถึงฟุตบอลโลกอ่ะนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับแบบจำลองเลย
เออจริง
ถ้าเราผ่านไป8ทีมได้โควต้าในฟุตบอลโลก8ทีมข้างหน้าเนี่ย
อ่าถูก
มันก็ยังอยู่ในมือเราได้
มันก็จะ ยังพอจะมองเห็นได้บ้าง
ยังเป็นเส้นทางเดินที่เราเฮ้ยมีเคยลางๆมาแล้วนะ
<laughs> เพราะว่าถ้ามอง16ทีมสุดท้าย
พี่มองว่า อืม
กับฟุตบอลโลก รอบสุดท้ายของคัดเลือกเอเชียคือ 12 ทีม
อืม
เออ
ก็หายไปแค่4เองนะดัง
ใช่
ใช่
เออ
นั้นแล้วยิ่งพี่จุนบอกถ้ามึงไปถึงรอบ8 ได้เนี่ย
แปดได้
มึงคือหนึ่งในกลุ่มนั้นแล้วนะเออ
ใช่ โอเคอ่ะเกมเนี้ยเป็นเกมหนึ่งที่เรามี squad ทีม26คน
อืม
ส่งได้23
อืมอ่าใช่
ในสนามณเวลานี้อีก3คนที่ต้องไม่ใช้งาน
จ้ะ อืม
ก็เท่ากับว่าเอ้ยก็23คนที่อยู่ใน squad ได้เล่นแน่อีก3คนได้พักเลยอุ้มไปมิกุสั้นไปเท่ไปเพราะติดเหลืองอยู่
อืม อืม อ่า
อ่า
เห็นไหมมันก็จะลงตัว
เท่ากับว่าส่งชื่อ23คนลงตัวแล้ว
ใช่
อืม
ก็อยู่ที่อาจารย์แล้วว่าอาจารย์อิชิ
เออ
ก็
จะเลือกยังไง
23คนถ้าตัดจากที่พี่จุนบอกตัด3คนก็จะมี ลุงรัตเติมเข้ามา
อืม
อ่า
ครับ
มีสุพรรณทองสง
ใช่
อืม
มีชาวลงพรมศรี
ชันรงค์
อ่
แก้วอันนี้ 3
ใช่จากเกม
า
คนที่เติมมานะ
ที่แล้วอืม
ใช่ใช่อ่ะ
อ่า
ก็มามองต่อว่าตำแหน่งเนี้ยพี่ก็มองว่าเอ้ยมีเก้งเองนะที่ไอ้จัน
จันง่อมนะ
อ่าจันงอม
หง่อมใช้งานได้ BG เคยใช้แบ็กซ้ายนี่
เขาเล่นแบ็คซ้ายอยู่เขาเล่น
จันงอมจันงอม
แล้วมีความแข็งแรงแล้วเจอเกมของซาอุที่มีความเร็วนี่ก็ได้อยู่
วิงซ้ายอยู่
อ่า
อึดด้วยยืนระยะยาวๆได้ก็ตอบโจทย์แล้วปิดไปได้หนึ่งคนทางขวาสุพนันลงอยู่แล้วนี่
อ่า อ่า
สุพรรณเล่นดีอยู่แล้ว
โอเค
พี่ไปห่วงแค่คู่เซนเตอร์เนี่ยแหละ
จ้ะ
ถ้าดัดต้องดัดสักคนหนึ่งแต่อย่าดัดคู่
อ่า
ดัดสักคนหนึ่งจะเก็บใครไว้แต่ห่วงว่าถ้าเล่นเกมนี้อย่าเจ็บนะคู่นี้คือลงตัวสุดแล้ว
อืมอืม
อาจจะโย่งจะพักหรือเอเลียสจะพักดี ตรงนี้สำคัญ
อ่า
แต่ถ้าพักคู่
บวก
เสี่ยง
แม่
โอ้โหพักคู่
เกินไป
ไม่นะเราก็ไม่เสี่ยงเกินมันไม่จำเป็น
เสี่ยงเกิน
ถ้าพักคู่พี่
มันเสียทรง
ใช่
เท่ากับว่าเราจะเปลี่ยนเซนเตอร์
ลายโฟเลย
line four ทั้งหมดเลยนะ
ถูก
แล้วอีกจุดหนึ่งนะสมมุติถ้าเราเปลี่ยนแบ็คสองฝั่ง
อืม
เซนเตอร์ตัดสินใจเปลี่ยนอีกคู่หนึ่ง
อืม
สมมุติ
อืม
เกิดแพ้ซาอุแบบ
เละ
อืม
0-5 อย่างเงี้ย
เละนะ
อืมอืม
มันเสี่ยงเหมือนกันนะ
ใช่
เออ
มันเสี่ยงเหมือนกันนะคือแพ้ซาอุเนี่ยเราตั้งธงไว้อย่างนี้ก่อน
อ่า
ฟุตบอลมันแพ้ชนะกันได้แต่ว่าโอกาสแพ้เราสูงกว่าพูด
อ่าถูก
ครับ
แบบนี้เนาะเพราะฉะนั้น
ถูก ถูก
โอมานก็แพ้ซาอุแค่1-2
อืม
ใช่ใช่
เราก็ไม่ควรแพ้เกินเนี้ย
ใช่
ใช่
ถ้ามองในแง่ของคุณภาพแล้วจะส่งโมเมนตัมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์นะเออ
คุณภาพเราต้องรักษาต่อ ใช่ ใช่ จริงอย่างที่เจดำพูดอะมันก็เหมือนกับว่าเราต้องมีทรง
อืม
จะแพ้แต่ต้องมีทรง
อืม
ใช่ใช่ใช่
ในทรงในคุณภาพแต่ตอนนี้มันมีความสุ่มเสี่ยงในความสุ่มเสี่ยงเราเปลี่ยนซ้ายขวาแล้วประตูจะเปลี่ยนไหม
โหประตูไม่เปลี่ยน
เออ
นะหนึ่งละยังยืนยันว่า
ประตูต้องไม่เปลี่ยน ประตูต้องไม่เปลี่ยน
ยังไงก็ต้องใช้ไม้อยู่แล้วก็คู่นี้ต้องมีแค่หนึ่งคนหรือไม่เปลี่ยน
อ่าใช่ อ่า ถ้าถามพี่จุนกันดีกว่า
เออ
พี่ถ้าเป็นพี่จุนเป็นชีพี่จุนจะเลือกอ่า
พี่ไม่เปลี่ยน แต่พี่ระวัง ว่า
อ่า
เมื่อไหร่ทำได้ดีแล้วโอเคค่อยขยับคนเดียว เอาไปหมุนเอาใช่ในสถานการณ์
เปลี่ยนสักคนหนึ่งสัก ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมอะไรเงี้ยออกมาพัก
ใช่ ใช่อย่างนั้นได้
เออแต่
ก็คือเลือกสามเหลี่ยมก็คือโก
อืม
อืม
เซนเตอร์
อ่า
อืมยังมีแกนถูกต้อง
เป็นหลัก อ่า
แล้วทีนี้ตรงกลางกับแดนบนพี่จุนมองว่าเปลี่ยนไหมตรงกลางคู่เนี้ยนิวฉ่ำกับอาจารย์เตอร์
อืม อันนี้น่าสนใจ
ณเวลานี้ มันมีทั้งตังนะมีทั้งและแต่ในถามว่าในเวลานี้สองคนทำได้ดีก็ควรจะรักษาความต่อเนื่องได้เกมฟิตเนสเป็นรักษา
อ่า
balance แล้วพี่ยังมองว่าสองคนนี้ก็ยังเป็นทำให้ คู่นี้เท่ากับตรงนี้เราไม่น่ากลัว
แกนแกน
ตรงนี้เราไม่น่ากลัว
แกนหลักมี
แกนของทีมแกนของทีม
อ่า
แล้วสองคนนี้ยังไม่ติดเหลืองเลย
อ่า
แล้ว
แต่เป็นคู่กันที่เล่นฉลาดมากนะ
ใช่เอาตัวรอดเก่ง
ไม่ลงไปเหลืองนะ
เนี่ยถ้าเกิดอย่างเงี้ยมันก็ยังมีใช่ไหมเนี่ย
เก่งเว้ย
squad ตรงกลางเราไม่เสียหายโอเคด้านข้างมีความแข็งแรงอยู่ข้าง
อืม
อืม
บนเนี่ยมันหมุนได้
อืม
แต่ทีนี้พี่ยังมองว่าเอ้ยจะต่อยอดเอาใครลงมาตรงเนี้ยพี่อยากเห็นมิติใหม่ถึงแม้จะ
อ่า
จะไม่ได้ป้องช่วยกันป้องกันก่อนแต่อยากเห็นมิติที่เขาจับทางเราไม่ได้
ขอลองหน่อย
แล้วอ่านอีกว่าซาอุเองอ่ะเขาก็ไม่มาเต็มสูบหรอกเพราะเขาไม่เสี่ยงเล่นกับเราโดย
อ่า
อืมอืม
เต็มที่หมายความว่า
เพราะว่าเขา 6แต้มแล้วเขาเข้ารอบไปแล้ว
ใช่อย่างน้อย 60นาทีใช่เขาต้องขยับผู้เล่นเยอะขึ้นเขาอาจจะใช้แกนหลักเขาแค่ 60นาทีแล้วที่เหลือค่อยหมุนเอา
อืม
อ่า
แต่ของเราถ้าตรงนี้เรามีมิติใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะเราค่อยเติมอาร์มไปเป็น target man ให้เขากลัวเรา
อืม
แล้วค่อยมาใส่ตรงนี้ไปแล้วค่อยเปลี่ยน second ครึ่งสองค่อยเปลี่ยนตัวหลักลงไป
อืมอืมอืม
อ่า
มันก็ได้อีกบทบาทหนึ่งเพราะ
ก็เดี๋ยวว่ากันอืม
ห่วงเรื่องแค่ตรงนี้แหละ
อันนี้น่าสนใจแต่ว่าเชื่อว่าไม่น่าเปลี่ยนเยอะ
ใช่
นะไม่น่าเปลี่ยนเยอะอาจจะเต็มที่
ใช่
2-3คนเต็มที่ไม่เกินนี้หรอก
ด้วยธรรมชาติ
เออนะก็เดี๋ยวว่ากันส่วนเรื่องใบเหลืองเนี่ยตะกี้มีคอมเมนต์ถามมาด้วยบอกว่าเขาล้างใบเหลืองกันยังไงทัวร์นาเมนต์นี้พี่บอลจ๋า
ครับ
เขาล้างไงล้างงี้ไง
อ่
เอา
ใช้
า
น้ำ
น้ำล้าง
เอามือแวะมือพี่ช่วยล้าง
มึงตอบเองนะเอาเขาคอมเมนต์มาถามนะมึงตอบงี้นะ
ไม่ก็คือล้างเนี่ย
เออ
เดี๋ยวให้ไปล้างหน้าบ้านก่อนรถทัวร์ไปรอ
เห็นไหมเห็นไหมพอกูเล่นอย่างเงี้ยมึงก็ด่ากู
กูถามดีๆเขาถามคอมเมนต์เออ
ล้างรอบ8ครับก็คือรอบ16เนี่ย
เออ อืม
เราจะคงไว้เลย
อ่า
อืม
1 4เกมอะคงไว้เลย1 2 3 4ไป
โอเค
อืม
ล้างทีล้างรอบ8ทีม
โอเค
ซึ่งเราก็หวังว่าเราจะไปถึงล้างรอบ8ทีมนะ
ขอ
เออ
ส่วนหลายคนบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้าเข้ารอบ16เดี๋ยวคนนั้นติดตัวใบเหลืองไป
อยาก
ลองเล่นระวังเดี๋ยวแบนรอบ8ไม่ต้องห่วงไปถึงตรงนั้นมึงใส่ให้ยับไปเลย
ไม่ต้องห่วง ใช่ครับ
เออใช่ใช่
เดี๋ยวมันมีตัวเปลี่ยนตัวช่วยกันให้มันเต็มที่เอง
ถูก
อันนี้อยากรู้ส่วนตัวสมมติถ้าเราสมมตินะถ้าเราเข้ารอบชิง
ยังไงยังไง อืม
ไทยลีกมันจะเลื่อนเราอีกไหมพี่
เออ
อ๋อไทยลีกเราปกติเราไม่ได้เลื่อนรอทัวร์นาเมนต์หรอ
เราเลื่อนมาสุดแล้วเราเลื่อนมาแบบเต็มเต็มคาราเบลแล้วเจ๊
อ๋อเหรอ เออ
ว่าเราหยุดให้เลยเนี่ย
ตัดจบไปเลยนะถ้าเกิดได้ถ้าเข้าชิงเอาจริงนะเป็นพี่นะตัดจบเลย
เดี๋ยวนะคุณพูดอย่างเงี้ยพี่แบนนี่นั่งจุน
ได้ เออ
น้องรัก
ไม่คือ
จริงๆคือด้วยอารมณ์ที่บอกพี่มองว่าเรากำลัง ไปเวเดียวกันอะ
อืม
เรากำลังร่วมกันถูกแล้วอะ
อืม
ทุกอย่างมัน
เข้าใจเข้าใจ
ให้โฟกัสไปที่ตรงนี้ก่อน
อืม
เข้าใจ
แล้วกลับมาค่อยมาว่ากัน
ค่อยว่ากัน
พี่เชื่อว่าไทยลีกจะพักไปอีกเดือนนึงก็ยังได้เลยถ้าเกิดเรากลับมา
เขาทำได้เชื่อดิถ้าเราไปไกลขนาดนั้นนะ
อารมณ์เรา มันคนละอย่างแล้วอะ
เออ
เราอะสมมุตินะไทย
จริงนะ
เอเชียนคัพชิงน่าจะวันที่10มั้ง
อืม
อืม
ไทยลีกเราเริ่มวันที่10
อืม เอาไม่เป็นไรก็เอางี้สมมตินะไทยชิงใช่ไหมก็บินกลับมา
อืม
เดี๋ยวส่งตัวที่ไม่ติดสโมสรตัวสำรองสโมสรไปเล่นนัดชิง
เอาไปเล่นก่อนกลับไปเล่นก่อน
ใช่ไหมล่ะไทยลีกสำคัญนี่
อ๋อ
เออ
เนี่ยก่อนล่าสุดนี่
อันเนี้ยผมว่านะถ้าเป็นผู้บริหารเริ่ม ไทยลีกนี่เริ่มคิดแล้ว
เออ ใช่ไหม
คือเนี่ยเป็น choice ที่มันต้องคิดนะ
อืม
มันไม่ใช่ไม่คิดนะสมมติว่าถ้าเราไปถึงรอบ8อะเจ๊
เออ เออ
อืม
มันเล่นได้แค่2เกมเราไปรอบนั้นแล้วนะ
ใช่มันชิงแล้วนะเออ
มันต้องคิดให้ดีว่าจะเอายังไง
โอ้แต่ detail กว่าจะถึงรอบแต่ละรอบโอ้ที่
เออ
คือเข้าใจพี่
เฮ้ย เอางี้นะ
เข้าใจไง
เดี๋ยวทุกคน
ผมเป็นห่วงไทยลีกแล้วก็ตอนเนี้ย
ทุกคนในที่ดูเราอยู่ตอนนี้นะให้พวกเราฟุ้งๆไปก่อนนะ
เออ
ฝันก่อน
เออให้เราฟุ้งๆไป
สะกิดเลย
ไม่
ก่อนนะ
คือเราเป็นคนทำงานกับบอลไทยอะ
เออ
อืม
เจ๊แ
เรามีความสุขไง
มีความ
ล้วกู
เราอยาก
สุข
เป็นคนเป็นห่วงมากว่าเนี่ยถ้ามึงเข้ารอบลึกอะ
อืม
ไทยลีกมึงมีปัญหาแน่นอน
ใช่
ก็นี่ไงพี่คนนี้ก็บอกแล้วว่าไม่เป็นไรฮะเอานักเตะเชียงกงเล่นไปก่อน
ดังนั้น
ได้ปะ นี่ได้ปะ
ไม่ได้
<laughs>
อ๋อ
สิไม่ได้สิเออ
เออ